สวัสดีครับพี่ๆน้องๆเฉลยโจทย์เสริมคมกพข้อที่ 20 วันนี้ผมจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการฝากเงินดอกเบี้ยธนาคารครับก็ผมต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนครับการฝากเงินไว้กับธนาคารเนี่ยจริงๆแล้วอะครับทุกๆธนาคารเลยเวลาเขาคิดดอกเบี้ยให้เราเนี่ยเขาคิดดอกเบี้ยเป็นแบบทบต้นทบดอกนะครับ แต่ในหลายๆครั้งโจทย์เนี่ยมักจะให้คิดแบบไม่ทบต้นโอเคไหมซึ่งวันนี้โจทย์ที่เขาให้มาเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าฝากเงินไว้กับธนาคารเริ่มต้นที่ 5,000 บาท โดยที่ธนาคารเนี่ยครับให้ดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 10% ต่อปี เมื่อผ่านไป3ปี ถอนเงินออกมาได้ทั้งหมดกี่บาทสังเกตตรงนี้นิดหนึ่งนะครับโจทย์ไม่ได้บอกอะไรเลยโจทย์บอกแค่ว่าให้อัตราดอกเบี้ย 10% ต่อปีหมายความว่าแบบนี้ครับเป็นการคิดแบบ ทบต้นทบดอกนะครับทบต้น ทบดอก เพราะถ้าเกิดโจทย์เขาจะ ไม่ให้เราคิดแบบทบต้นทบดอกเขาก็จะบอกมาเลยว่าคิดดอกเบี้ยแบบไม่ทบต้นโอเคไหม สรุปวันนี้เป็นการฝากเงินคิดอัตราดอกเบี้ยแบบทบต้นทบดอกกัน โอเคแล้วการทบต้นทบดอกถ้าเกิดเราคิดยังไงผมขอเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับมาดูตรงแนวคิดกันกับผมนะ มาคราวนี้เริ่มมาดูตรงแนวคิดกัน แนวคิดกันของผมมีอะไรครับต้องเข้าใจก่อนว่า ผมจะมีเงินต้น แล้วผมก็ต้องบวกกับดอกเบี้ย แล้วถึงจะได้เงินที่รวมกันมาโอเคไหม เริ่มต้นก่อนเลยครับวันแรกที่เราเริ่มฝากเนี่ยเราฝากเงินที่ 5,000 บาทถูกไหมวันแรกที่เราเริ่มฝากเรามีดอกเบี้ยยังดอกเบี้ยของเราเป็น0โอเคไหมครับ แสดงว่ารวมกันแล้วเนี่ยครับ 5,000 บวกดอกเบี้ยเป็น0บาทผมก็ยังมีเงินแค่ 5,000 เวลาผ่านไป1ปีเวลาผ่านไป1ปีสังเกตนะครับว่าเงินรวมของปีที่แล้ว ก็จะกลายมาเป็นเงินตั้งต้นของปีใหม่โอเคไหมคราวนี้ธนาคารครับเขาก็จะเอาเงินมาตั้งใหม่วันนี้เรามีเงินอยู่เท่าไหร่และผ่านมา1ปีแน่นอนครับเงินรวมของเราตอนแรกยังเป็น 5,000 แสดงว่าตั้งต้นปีใหม่ของเราเงินรวมก็ต้องเป็น 5,000 เหมือนเดิม แต่คราวนี้เราจะเริ่มมีการบวกดอกเบี้ยโอเคไหมครับดอกเบี้ยของเราเมื่อกี้บอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ครับ 10% ถูกไหมครับเอาเลื่อนลงมา 10% ต่อปีถูกไหม 10% ซึ่ง 10% เนี่ยครับมันหมายความว่ามันคือ1มันคือ10ส่วนด้วย100โอเคไหมครับแสดงว่าผมเนี่ยอยากจะคิดดอกเบี้ยผมก็ต้องเอา 5,000 ไปคูณกับดอกเบี้ย 10% ก็คือ10ส่วน100ผมก็คูณกันไปเลยครับตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะคูณให้เลยละกันเอา0ตัด0เนาะ0ตัด0 0ตัด0 2ตัว ก็จะเหลือแค่50แล้วคูณเลข10ผมก็จะได้เป็น500บาทโอเคไหมครับแสดงว่าจากข้อความเนี้ย เงินต้นเรามี 5,000 ดอกเบี้ยเราจะมี500ผมก็จะได้เงินรวมทั้งหมดคือ 5,000 เห็นไหมผมใช้สีเหลืองเหมือนกันด้วย บวกกับ500ก็คือดอกเบี้ยของเราแสดงว่าปีแรกเรามีเงินและ 5,500 บาท แต่พอจะไปคิดปีที่2จำได้ไหมครับว่าจะต้องเอาเงินรวมของปีก่อนเนี่ย ไปตั้งต้นใหม่ ผมก็เอามาตั้งต้นใหม่เลยครับ ปีที่2ของเราครับก็จะมีเงินตั้งต้น 5,500 บาท บวกกับดอกเบี้ยครับดอกเบี้ยของเรา 10% ก็ต้องเอา 5,500 คูณกับ10ส่วน100โอเคไหมครับคราวนี้เหมือนเดิมครับผมก็จะเอา0ตัด0เหมือนเดิม0ตัด0เหมือนเดิมผมคิดออกมาแล้วก็เหลือแค่55คูณ10ก็ได้เป็น550ปีที่2ของผมเนี่ยครับก็จะมีเงินรวมทั้งหมดเอา 5,500 บวกกับดอกเบี้ยอีก550ก็จะกลายเป็น 6,000 กับ50 บาท จำได้ไหมครับว่าเงินรวมปีที่2ต้องกลายไปเป็นเงินตั้งต้นฟรึบของปีที่3ถูกไหมคราวนี้เราก็ทำใหม่ 6,050 ตั้ง บวกด้วยดอกเบี้ยเอา 6,050 คูณกับ 10% รวมกันมาแล้วได้เท่าไหร่ครับดอกเบี้ยตรงนี้ผมเอา0ตัด0นะ0ตัด0 0ตัด0 2ตัวแบบนี้แสดงว่าดอกเบี้ยของผมปีที่3นี่คือ605บาทแล้วถูกไหมครับ ผมก็จะได้เป็นอะไรครับปีที่3เนี่ยเงินรวมของผมคือ 6,050 บวกกับดอกเบี้ยอีก605บาทรวมกันเป็น655บาทนะครับอันนี้คือคำตอบนะครับนี่คือการคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทบดอกซึ่ง โจทย์จะหลอกเรามายังไงก็ไม่รู้เห็นไหม เราจะมีการผิดพลาดได้ซึ่งโจทย์ภาคกการคิดดอกเบี้ยแบบนี้ข้อสังเกตนะครับเขาจะไม่คิดปีเยอะๆเขาจะคิดแค่ไม่กี่ปีแค่นั้นน่ะ2 3 ปี4 ปีอ่ะ5 ปีเต็มที่ โอเคไหมครับซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าใครรู้สึกว่าการคิดแบบนี้มันวุ่นวายผมก็มีสูตรการคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทบดอกให้คราวนี้มาดูสูตรกันสูตรการคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทบดอกครับของผมได้ยังไงครับนี่คือเงินรวมมีค่าเท่ากับ A1 ของผมคือเงินเริ่มต้นโอเคไหม ผมจะคูณกับเลข1นะ บวกกับเห็นตัว R ไหมครับ ตัว R ของผมก็คืออัตราดอกเบี้ยโอเคไหมครับ เป็น R ส่วน 100 แล้วทั้งหมดครับทั้งหมดนะทั้งหมดตรงนี้ยกกำลัง n ซึ่ง n ก็คือจำนวนปีที่เราฝากนั่นเองโอเคไหมคราวนี้ครับผมเอามาลองแทนค่านะ วันนี้เริ่มต้นเราเริ่มฝากกันอยู่กี่บาทครับเริ่มฝากกันอยู่ 5,000 ถูกไหม เริ่มฝากกันอยู่ที่ 5,000 บาทพอเราฝาก 5,000 เสร็จปั๊บเงินต้นเรา 5,000 คูณครับ1ดอกเบี้ยของเราคือ10ถูกปะก็ใส่ไปเลยครับ 10% ส่วน100อันนี้ไม่มีอะไรทั้งหมดครับเราต้องมายกกำลังว่าเราฝากไปกี่ปีเราฝากไป3ปีถูกไหม ตรงนี้ยากนิดหนึ่งนะครับตรงนี้พี่ๆน้องๆต้องเข้าใจนิดหนึ่งว่าจริงๆแล้วอะครับ10ส่วน100ผมเอา0ตัด0นะก็เหลือแค่1ส่วน10 1ส่วน10จริงๆแล้วตรงนี้ถ้าหารกันดีๆมันคือ 0.1 โอเคไหม สุดท้ายในวงเล็บของผมมันก็คือเป็นเลข1บวกกับ 0.1 โอเคไหมครับรวมกันมาแล้วเป็น 1.1 ความยากของการใช้สูตรคือเราต้องเอา 1.1 เนี่ยไปยกกำลัง3ซึ่งก็คือ 1.1 คูณกัน3ตัวเท่านั้นเองครับ คูณกันคูณอะไรกันก็ว่ากันไปพอคูณเสร็จผมต้องเอาไปคูณกับ 5,000 ต่อโอเคไหมพอผมคูณกับ 5,000 ผมก็จะได้เป็น 6,655 ตรงนี้คือคำตอบของการคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทบดอกนะครับโจทย์ภาคกบางทีมักจะหลอกเราแบบนี้และเราก็อาจจะผิดง่ายๆไม่รู้วันนี้ไม่เป็นไรใครผิดพลาดวันนี้ผมให้กำลังใจ รู้วันนี้แล้วครั้งหน้าเจอในภาคกเจอในข้อสอบทำได้แน่นอน วันนี้เฉลยโจทย์เสริมคมกพข้อที่20หมดแต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับขอบคุณมากครับ